โสติเต โหตุ สัพพทา ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน กลับมาพบกับอารามออนไลน์เข้าพรรษาเข้าหาพระธรรม เช้าวันนี้เรา มาในยามเช้าเป็นธรรมะรับอรุณ เพราะว่า อาตมาภาพ มีศาสนกิจ ในโครงการ ธรรมยาตราเยือนป่าต้นน้ำ ที่วนอุทยานแห่งชาติ หลังมหาวิทยาลัยพะเยา ดังนั้นเช้าวันนี้ระหว่างเดินทาง ก็เลยคิดว่าอยากจะแบ่งปันธรรมะรับอรุณ แก่ พุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามรายการของเรา ทั้งในเมืองไทยแล้วก็ ในต่างประเทศ เอาละวันนี้เราจะคุยอะไรกันนิมนต์ท่านอารยันเป็นคนตั้งประเด็นก็แล้วกันนิมนต์ครับ
เอ่ออาหารใจยามเช้าวันเนี้ย มีคนถามมาเยอะมากว่าหลายคนเนี่ยแบบอยากเป็นคนมีเสน่ห์ไงครับอยากอยากพบเจอคนดีๆอยากให้คนดีๆเข้ามาหาในชีวิต แล้วเอ่ออยากให้ประสบความสำเร็จและเจอคนดีๆอย่างเงี้ยพระอาจารย์มีคาถามหาเสน่ห์ไหมครับ
คาถามหาเสน่ห์นี่มันก็มีสอนกันอยู่หลายสำนักนะ
ครับอืม
บางสำนักก็ต้องไปลงหน้าหน้าทองนะ
ครับ
บางสำนักก็ต้องไป ปิดทอง
อืม
ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
หรือบางครั้งก็ต้องปิดกันที่ปากเลยทีเดียวก็มี
อืม
บางทีก็รดน้ำมนต์สามวัดเจ็ดวัด
ครับ
บางครั้ง ก็ต้อง เบอร์มหาเสน่ห์มั้ง
อ๋อเบอร์มงคล
เบอร์มงคล
ใช่ครับใช่
แต่บางคนก็ ใส่เสื้อ
อืม
ให้มันถูกโฉลก วันจันทร์สีนี้วันอังคารสีนั้น
บางคนติดติดรถนะติดสีอีกอันหนึ่งอะครับ
อ่าใช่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  ก็สารพัดจะทำแต่ไงก็ตาม มันก็เป็นเสรีภาพทางความเชื่อนะ
ใช่
อ่าวันนี้จึงอยากจะเสนอ สูตรมหาเสน่ห์ ใครอยากมีเสน่ห์ก็เอาไปทำแล้วกัน
ครับ
นะ โบราณท่านสอนอย่างนี้อยากมีเสน่ห์นะ มือ อย่าหนัก ลองคิดดูนะ
ครับมืออย่า
ว่าเป็นปริศนาธรรมอะไรมืออย่าหนัก ปากอย่าปิด
ปากอย่าปิด
และจิตอย่าแคบ
จิตอย่าแคบ
มืออย่าหนัก
มืออย่าหนัก
ปากอย่าปิด
ปากอย่าปิด
จิตอย่าแคบ
จิตอย่าแคบ
นี่คือ สูตรคาถามหาเสน่ห์
อืม
ที่พระอาจารย์สังเคราะห์มาเลย จากคำสอนของ พระพุทธเจ้าของเรา
ครับ
รวมทั้ง จาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา
ครับอืม
ที่ท่านสอน แล้วก็มาสรุปให้จำกันง่ายๆแหละ มืออย่าหนัก ปากอย่าปิด
จิตอย่าแคบ
จิตอย่าแคบ มืออย่าหนัก
ปาก
ปากอย่าปิด และจิตอย่าแคบ
จิตอย่า
ใครกำลังดูอยู่เขียนลงไปในคอมเมนต์มันเป็นการทบทวนมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะ
ครับ
อะไรที่เราอยากจำ ออกเสียงดังๆหรือไม่อย่างนั้นก็ลงมือเขียนลงไป ทักษะ สมอง มันจะได้เพิ่มขึ้นทักษะความจำก็ดีความเข้าใจก็ดี มันจะได้เพิ่มขึ้นสมองจะตื่นตัวถ้าเราลงมือเขียน หรือลงมือพูดออกมาดังๆมืออย่าหนัก ปากอย่าปิด และจิตอย่าแคบ มืออย่าหนักหมายความว่ายังไง เจอใครให้ไหว้ก่อน
ครับอืม
อ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้ก่อน
ไหว้ก่อน
อารยันจำได้ไหมว่า ในยุคที่มีการเฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ครองราชย์ครบหกสิบปี
ครับ
เจ้าชายจิกมี่ได้มาร่วมด้วย
ครับอืม
แล้วพระองค์นั้นฮอตมากนะ
ครับ
ทรงพระฮอตมาก
อืม
เพราะว่าทรงอ่อนน้อมถ่อมพระองค์
อื
ใครๆก็หลงรักพระองค์เพราะว่าพระองค์นั้นทรงไหว้อย่างชาวไทยเรา
ม ครับ
ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
และสื่อมวลชนก็จะเอามาเขียนรายงานตลอดว่าพระองค์นะทั้งๆที่เป็นเจ้าชาย
ครับ
แต่เจอใครนะพระองค์ไหว้ก่อนทุกครั้ง
อืม
แม้กระทั่งทีมงานที่คอยดูแลพระองค์ท่านที่เราเรียกกันว่าเลซง
ครับ
ก็คือทีมเลขาเนี่ย นะที่รัฐบาลไทยจัดไปถวายพระองค์ท่าน มีคนคนหนึ่งมาเขียนว่าพระองค์ท่านนะเดินออกมาจากโรงแรม
อืม
ตั้งใจว่าจะไหว้พระองค์ท่านก่อนแต่ไม่ทันสักครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
พระองค์ท่านยกมือไหว้ก่อนเสมอไป
อืม
เห็นไหมแล้วความอ่อนน้อมถ่อมพระองค์นี้เข้าไปนั่งในใจคนไทยทันทีเลย
ครับ
อีกคนหนึ่งนะ นาตาลีเกียวโบวา
อืม
นางงามจักรวาลนะ
ครับ
ที่มาชนะในเวทีประกวดที่เมืองไทย
อืม
ก็ จบการให้สัมภาษณ์ด้วยกัน ไหว้แบบไทยๆ
ครับ
ก็เอาใจกรรมการไปเลย ยิ่งกว่านั้นพระอาจารย์ได้เห็นล่าสุด ลิซ่าแบล็คพิงค์
ใช่ครับ
เดินทางไปรับรางวัลที่สหรัฐอเมริกา
อ่าใช่ใช่ ครับ
ลิซ่าเนี่ยพูดสามภาษา
อืม
นะพูดพูดอังกฤษ พูดเกาหลี
ครับ
พูดอังกฤษฝรั่งก็รัก
อืม
พูดเกาหลีคนเกาหลีก็รักตายเลย
ครับ
และจบท้ายด้วยขอบคุณค่ะก็เอาหัวใจคนไทยไปเลย
อืม ครับ
ลูกเห็นไหม
ครับ
ว่ามืออย่าหนักเนี่ย หมายความว่า มือเราเนี่ย อ่อนน้อมถ่อมตน
อืม
เจอใครให้ไหว้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อย่าไป อย่าไปมือหนักจนยกไม่ขึ้น
ครับ
อย่าไปเอาลูกตุ้ม
อืม
มาแขวนไว้ที่มือ
ใช่
เจอใครเนี่ยยกไหว้ใครไม่เป็นเอาเสียเลย คนที่ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนนั้น ก็ยากมากนะที่จะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนอื่น
ครับ
แต่ใครก็ตามอ่อนน้อมถ่อมตนคนนั้นก็จะเข้าไปนั่งอยู่ในหัวใจคนอ่อนน้อมถ่อมตนมาจากภาษาบาลีว่านิวาตะ
ครับ
นิวาตะแปลว่าไม่มีลม ก็คือคนอ่อนน้อมถ่อมตนคือคนที่ไม่พองลมเหมือนอึ่งอ่างหรือเหมือนวัว
อืม
เหมือนลูกโป่ง
ครับ
คือคนที่แฟบแล้ว
อืม
ไม่มีอีโก้ไม่มีอัตตาไม่มีมานะคือความยโสโอหัง
อืม
ไม่ยกหูชูหางใส่ใครอ่อนน้อมถ่อมตนอาตมาเขียนเป็นกวีให้จำง่ายๆว่า ยอดไม้อ่อนโยน ยอดคนอ่อนน้อม ยอดไม้อ่อนโยน ยอดคนอ่อนน้อม เจอใครไม่ว่าจะผู้น้อยไม่ว่าจะผู้ใหญ่ไม่ว่าจะคนเสมอกัน ยกมือไหว้ นะรัว เอ็ม สิบหก คือนิ้วสิบนิ้วเนี่ย เข้าไป ปักอยู่ในขั้วหัวใจของคนที่อยู่ข้างหน้าเลย อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เคยทำให้ใครตกต่ำ ตรงกันข้ามอ่อนน้อมถ่อมตนมีแต่จะทำให้เรานั้นเป็นคนที่สูงขึ้น คนที่ฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีจะแสดงถึงผลแห่งการฝึกอบรมด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตน ส่วนคนที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดีก็จะประกาศความไม่มีการศึกษาของตัวเองด้วยการยโสโอหังนั้นให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามเลยทีเดียวฉะนั้นอยากชนะใจคนอย่ามือหนักจงเป็นคนมือเบาเจอใครให้ไหว้ก่อนนี่คือปริศนาที่หนึ่ง มืออย่าหนักอ่ะสองปากอย่าปิด หมายความว่าไงเจอใครให้โอภาปราศัยทันที อย่าหน้าบึ้ง หน้าอย่าเป็นจวัก จวักจวักตักแกงเนี่ยนะมันคว่ำ หน้าหน้าต้องอย่าบึ้ง แล้วปากเนี่ย ก็ ต้องเป็นคนที่ ปากหวานขานเพราะ
ครับ
ปิยวาจาหรือ loving speech เจอใครสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะถ้าจำชื่อเขาได้ด้วยยิ่งดี เดลคาร์เนกี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อของมนุษย์นั้นเป็นดอกไม้ที่หอมหวนที่สุดเลยถ้าเราจำชื่อเขาได้ และทักออกมายังถูกต้องจะทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าประทับจิตประทับใจ ในพระพุทธศาสนานะตอนที่พระพุทธองค์เจอกับอนาถปิณฑิกามหาเศรษฐี คำแรกที่พระองค์ทักก็คือสุทัตตะมาแล้วหรือ นี่พระพุทธเจ้าก็ทักชื่อของมหาเศรษฐีด้วยชื่อจริงเลยทีเดียวทำให้เขาประทับใจมาก คนทุกคนจะมีความภูมิใจในตัวเอง จะมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวเอง ฉะนั้นถ้าเรา ปากหวานขานเพราะโอภาปราศัยกับเขาดีออกชื่อเขาได้ทำให้คนคนนั้นมีตัวตนทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าเป็นคนมีเกียรติเป็นคนมีศักดิ์ศรีไม่ได้ถูกมองข้ามหัวเขาจะมีความสุขอย่างมากเลยทีเดียว นะเขาไม่ใช่สุญญากาศต่อหน้าคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าเออเราก็มีความหมายเหมือนกันนะสปอตไลท์ก็ฉายจับเราเหมือนกันนะเออเราก็ไม่ใช่คนธรรมดานี่นะบางทีเขาอาจจะอยู่ที่ไหนมาเขาไม่มีเกียรติเลยแต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าเราเขาคือคนสำคัญที่สุดเคารพคนทุกคนไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าของเราแต่เราเคารพคนทุกคนเพราะเขาเป็นคนเหมือนกันกับเราเจอเขาขานชื่อเขาทักชื่อเขา โอภาปราศัยเขา นะ say hello เขา lovely day hello พูดไปเถอะไม่มีอะไรต้องเสียหาย ดีกว่าเจอหน้ากันแล้วทำหน้าบึ้งเป็นจวักตักแกงอย่างนั้นไม่มีใครสนอกสนใจไม่มีใครคบ ถ้าเราไม่เปิดใจก่อน ใครจะเปิดใจกับเรา ถ้าเราไม่ยิ้มก่อนและใครเขาจะยิ้มให้เรา นี่คือข้อที่สองปากอย่าปิด และประเด็นที่สามจิตอย่าแคบ เห็นคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนเก่งคนดีคนมีความรู้มีความสามารถเขาทอประกายเจิดจรัสขึ้นมาอย่าไปมองว่าเขาน่ะ มาทำให้เต็งแสบหูแสบตา อย่าไปมองว่าคนรุ่นใหม่นั้นมาบั่นทอนรัศมีความเก่งกล้าสามารถของตัวเอง เห็นใครเก่งเห็นใครดีจงมีมุทิตา พลอยโมทนาสาธุไปกับเขายินดีปรีดาไปกับเขา อย่าทำตัวใจแคบ จนรู้สึกว่าโลกนี้ต้องมีฉันคนเดียวเท่านั้น ใครจะมาทาบรัศมีฉันในวงการนี้ไม่ได้ จุดนี้วงการนี้นาทีนี้ ฉันต้องเป็นที่หนึ่งต้องไม่มีใครมาเบียดรัศมีของฉันอย่าใจแคบขนาดนั้น อย่าแสดงความด้อยการศึกษา ด้วยการประกาศความใจแคบของตัวเองต่อหน้าคนรุ่นใหม่ หรือต่อหน้าคนเก่งคนดี เห็นใครเก่งเห็นใครดีเห็นใครสำเร็จเห็นใครก้าวหน้า เปิดใจให้กว้างๆ Open your mind ยินดีปรีดาไปกับเขา ดอกบัวตูมนั้น มันจะพัฒนาไปไม่ถึงจุดสูงสุด ถ้า แสงตะวันสาดมาต้องแล้วมันไม่ยอมเปิดใจรับแสงตะวัน แต่ดอกบัวตูมนั้น ไปถึงพัฒนาการสูงสุดของความเป็นดอกบัวด้วยการผลิบานอย่างงดงามเพราะ เมื่อแสงตะวันสาดมาต้องในยามเช้ามันก็เปิดใจรับแสงตะวัน มันจึงได้ผลิบานอย่างสวยสดงดงาม ความข้อนี้ฉันใดใจคนก็ฉันนั้น จะพัฒนาถึงจุดสูงสุดต่อเมื่อเป็นใจที่เปิดกว้าง ยอมรับคนที่เก่งกว่าคนที่ดีกว่าคนที่เหนือกว่าคนที่เด็ดกว่าเราด้วยหัวใจที่เปิดกว้างปราศจากอิจฉาริษยา ถือเสียว่าคนทุกคนที่เป็นคนเก่งนั้นคือคนที่มาทำให้องค์กรเราดีขึ้นบริษัทเราดีขึ้นสถาบันเราดีขึ้นประเทศเราดีขึ้นและทำให้โลกเราดีขึ้นยิ่งโลกนี้มีคนเก่งมากมายโลกยิ่งก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าเราเห็นใครเก่งเห็นใครดีแล้วเราขัดขวางเขาทุกทิศทุกทาง แล้วคนคนนั้นรู้ด้วยว่าเราขัดขวางเขาวันหนึ่งถ้าเขาหลุดไปจากการขัดขวางของเราได้เขาก็จะพูดถึงเราในทางไม่ดี ตรงกันข้ามถ้าเราเห็นใครเก่งเห็นใครดีแล้วเราสนับสนุนเขาส่งเสริมเขา เมื่อเขาสำเร็จ เขาก็จะให้เครดิตเราด้วย เขาจะพูดถึงเราเขาจะอ้างถึงเราเขาจะขอบคุณเรา เพราะฉะนั้นการขัดขวางคนเก่งคนดี กับการส่งเสริมคนเก่งคนดี ให้ผลลัพธ์ต่างกันราวฟ้ากับเหว คนที่ยิ่งใหญ่ ก็คือคนที่ให้โอกาสคน คนที่ยิ่งใหญ่ก็คือคนที่สร้างคน คนที่ยิ่งใหญ่ก็คือคนที่ไม่ขัดขวางคน นะใครมีสามคุณสมบัตินี้นะคนคนนั้นเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ฉะนั้นเห็นใครเก่งเห็นใครดีจงมุทิตาพลอยโมทนาสาธุพลอยยินดีปรีดาไปกับเขาอย่าริษยาซึ่งสำแดงถึงความใจแคบของตัวเองและมันเป็นอันตราย ทุกครั้งที่เห็นใครเก่งใครดีแล้วเราพลอยโมทนาสาธุ พลอยมุทิตา เราก็จะมีความสุข ความสำเร็จของเขาจะกลายเป็นความสำเร็จของเราด้วยความเก่งของเขาจะเป็นความเก่งของเราด้วยแต่เห็นใครเก่งเห็นใครดีเห็นใครสำเร็จแล้วเราริษยาตาร้อนเหมือนเรานะ เอาความสำเร็จของเขามาทำให้ตัวเราทุกข์เอาความเก่งของเขามาทำให้ตัวเราด้วย อย่าทำอย่างนั้นนั่นไม่ใช่ หนทางของปัญญาชนคนมีการศึกษาเลยนะ ฉะนั้นฝากไว้ด้วยใครเก่งใครดีพลอยยินดีไปกับเขา อย่าไปขัดขวางเขาทำได้อย่างนี้เราก็จะมีความสุขมากใจของเราจะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าใครอยากเกิดในตระกูลสูงในชาติหน้า จงปฏิบัติมุทิตา คือมีใจสูงสูงมีใจกว้างๆเหมือนท้องฟ้าเหมือนมหาสมุทรพลอยโมทนาสาธุในยามคนอื่นสำเร็จแต่ใครใจแคบขัดขวางคนอื่นยามที่เขาเจริญก้าวหน้าเกิดมาก็จะเกิดในตระกูลต่ำทุกภพทุกชาติไปฉะนั้นเลือกเอานะใจสูงเกิดในตระกูลสูงใจแคบก็เกิดในตระกูลต่ำเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะใครอยากมีเสน่ห์ ย้ำไว้เลยเคล็ดลับมหาเสน่ห์สามประการ มืออย่าหนัก ปากอย่าปิด จิตอย่าแคบ มืออย่าหนัก ปากอย่าปิด และจิตอย่าแคบเอาละก่อนอำลาจากกันไปขอนิมนต์พระอาจารย์อารยันสรุปสั้นๆอีกสักหนึ่งหรือสองนาทีนิมนต์ครับ
หนึ่งหรือสองนาทีเดียว <laughs> ก็เนี่ยที่พระอาจารย์สอนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมว่า เอามาใช้ได้จริงๆเลยนะครับ
อืม
ถ้าใครมือหนักเนี่ยเจอใครก็ไหว้ไม่ได้
อืม
ก้มหัวให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อผมเคยอ่านอันนึงที่เอ่อพระอาจารย์อีกอ่าท่านหนึ่งพูดไว้ว่าเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยให้ถือนะโม ถือนะโมโตเต็มโลกอืมถือนะโม
นะโม
ใช่ครับ ถือนะโม
นะ โตเต็มโลก
โตเต็มโลก
เพราะคำว่านะโมแปลว่า
อ่อนน้อม
อ่อนน้อม
ใช่ขอนอบน้อมเนี่ยที่เราขึ้นต้นนะโมตัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าไปไหนเราถือนะโมเนี่ยไปไหนถือนะโมอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนถือนะโมไว้สวัสดีครับอ่อนน้อมอ่อนน้อมแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยโตเต็มโลกเลยนะคืออะไร
ใช่ นะโมคือนอบน้อมอ่อนน้อม อืม
ใจเราเนี่ยจะโตขึ้นมาเพราะอะไรมันไม่มีอีโก้ไม่มีอัตตาแล้วใจเนี่ยเอาไปเดินที่ไหนก็ได้เอาไปนั่งที่ไหนก็ได้
อืม
บางคนเนี่ยไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ
อืม
อีโก้นั่งไม่ได้เดินด้วยเท้าแต่ใช้อีโก้เดินมันก็เลยหนักเดินไปไหนไม่ค่อยได้แต่ถ้าเราเนี่ยเอานะโมคือเดินไปไหนก็อ่อนน้อมถ่อมตนตรงนี้แหละรับรองเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมในทุกๆทางแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ อืม เอาละ จบรายการฝนโปรยลงมาพอดี
ใช่
งั้นขอญาติโยมรับน้ำมนต์รับศีลรับพรยามเช้าไปพร้อมๆกันเลยนะ อาโรคยาปารามาลาภาสันตุติปรมังตานังเวสสาปรมายาตินิปานังปรมังสุขังภาวะตุสาภมังคลังราขันตุสา
เทวตาสัพพพุทธา
นุบาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสดาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา
สดาโสถี
ภาวันตุเต